อันนี้บอกแม่บุ๊กกับเฮียบาสเลยตอนนี้ไม่เคยพูดแต่จะพูดให้ฟัง
เอาดี
ที่บ้านเฮียบาส
ฮะ
ๆอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ยเคยฟังปะ
กับบ้านแม่บุ๊กเรื่องจริง
ไม่เคยคือทันทุกคน
ไม่คุณน้ำจิมก็อยู่แป้งก็อยู่เบคก็อยู่คือตอนนั้นน่ะแม่บุ๊กกำลังทำอาหารอยู่แล้วพวกผมน่ะรออยู่หน้าบ้านแล้วคราวเนี้ยเคยเห็นไอ้ไม้นั้นไหมไอ้ไม้เขาเรียก
อ่า อ่า
ไม้เซ็งโป้ยอะไรสักอย่างที่มันเป็นคว่ำหงาย
ว่าอะไรนะ เฮงโป้ย เหมือนกับว่าน้องเบสเอามาจากกล่องมาเล่นกัน
อ่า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 
โยนเล่นๆว่าบีบีกลับมากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นกันแล้วเนี้ยผมไปบอกเฮ้ย
อ่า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 
ลอง
อืมอืม
ถามดีว่าคือเฮียเคยบอกว่ามีผู้หญิงชุดแดงอยู่ในบ้านที่เรามีคนทัก
อืม อืม
ผมลองโยนดู
ไปโยนหน้าบ้าน
ผมถามว่า ในบ้านเฮียมีวิญญาณผีชุดแดงไหม อันนี้อยากรู้คำตอบจริงปะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อืม
มี
ใช่
โยนแล้วมันออกเลยเหรอ
เขาอยู่
ใช่มันออก
บุ๊กรู้ว่าเขาอยู่
แล้วผมถามเชิงว่าเบสเราถามว่าอะไรบ้างเราถามว่ามาดีไหมเขาบอกว่าดีเนาะ
อืมเขารักบีบีเขาชอบบีบี
ใช่ป่ะ
เฮียเจอเหตุการณ์นี้บ่อยมากทุกครั้งเลยนะที่เกิดเหตุการณ์นี้บุ๊กกับบีบีจะไม่อยู่
อืม
จะต้องออกไปข้างนอกกันสองคนแล้วทีนี้เฮียอยู่กับแม่บ้านสองคนแม่บ้านอยู่ข้างบน
อืม
อ่า
เฮียอยู่ข้างล่างขอบคุณครับเฮียนั่งทำงานอยู่เงี้ยสักพักหนึ่งแม่บ้านวิ่งมา
อืม อืม